สวัสดีครับพบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 28 มกราคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,268.38 มีการขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,278.01 และย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,250.69 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,256.60 อ่อนตัวลงประมาณ 12.04 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แม้ความวิตกกังวลเกี่ยวกับตลาดเกิดใหม่เพิ่มความน่าสนใจในทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัย แต่นักลงทุนยังระมัดระวังในส่วนของการเข้าซื้อ ก่อนที่การประชุมของเฟดจะเริ่มต้นการประชุมโดยคาดการณ์ว่าเฟดจะปรับลดวงเงินโครงการซื้อพันธบัตรลงอีก 10,000 ล้านดอลลาร์ต่อเดือน นักลงทุนวิตกกังวลว่าการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของเฟดอาจมีการดึงเม็ดเงินออกจากตลาดทองคำ ขณะเดียวกันภาวะสินเชื่อตึงตัวในจีนก็กำลังส่งผลกระทบต่อการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งปัจจัย 2 ตัวนี้ทำให้เกิดแรงขายทองคำออกมา ทั้งนี้ทองคำมีการปรับขึ้นในช่วงแรกหลังจากมีการรายงานว่าจีนนำเข้าทองจากฮ่องกงในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในปี 2013 โดยจีนนำเข้าทองสุทธิจากฮ่องกงในเดือนธันวาคมในระดับสูงกว่าเดือนพฤศจิกายนถึง 24% และส่งผลให้ปริมาณการนำเข้าทองคำของจีนในปี 2013 พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดที่ระดับ 1,158 ตัน แต่อย่างไรก็ดีราคาทองคำดิ่งลงในช่วงต่อมา หลังจากตลาดหุ้นสหรัฐปรับตัวลดช่วงติดลบกลับขึ้นมาได้บ้าง สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR มีการถือทองคำเท่าเดิมที่ระดับ 790.456 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares มีการถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 1029.22 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 19.70 อ่อนตัวลง 0.16 ตลาดน้ำมันดิบเบรนท์ปิดตลาดไปณระดับ 108.57 บวกขึ้นมา 0.09 สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.3670 อ่อนตัวลง 0.0005 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 80.48 บวกขึ้นมา 0.02 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ วันนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังมีการปรับตัวลงติดต่อกันเป็นวันที่ 3 โดยดัชนี S&P 500 ร่วงลงเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน โดยดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปิดลบ 41.23 จุด หรือว่า 0.26% S&P 500 ปิดปรับตัวลดลง 0.73 จุด หรือว่า 0.49% NASDAQ ปรับตัวลดลง 44.56 จุด หรือว่า 1.08% ปริมาณการซื้อขายเฉลี่ยอยู่ณระดับ 8,000 ล้านหุ้น มากกว่าปริมาณการเฉลี่ยที่ระดับ 6.8 พันล้านหุ้น โดยดัชนี S&P 500 หุ้นกลุ่มเทคโนโลยีร่วงลง 1% และดัชนี NASDAQ ปรับตัวย่ำแย่กว่าดัชนีดาวโจนส์ และ S&P 500 หุ้น Apple ร่วงลงหลังจากเปิดเผยยอดขาย iPhone ในช่วงวันที่ตลาดต่ำกว่าคาดการไว้ ประกอบกับข้อมูลยอดขายบ้านใหม่ในสหรัฐที่ร่วงลงมากเกินคาดในเดือนธันวาคมยังคงถ่วงดัชนีดาวโจนส์ให้อ่อนตัวลดลง อย่างไรก็ตามราคาทองคำยังถูกกดดันจากจีน เผยผลกำไรภาคอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้นเพียง 6% ในเดือนธันวาคม ลดลงจากระดับ 9.7% ในเดือนพฤศจิกายน สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนเปิดเผยกำไรของบริษัทในภาคอุตสาหกรรมของจีนเพิ่มขึ้นเพียง 6% ในเดือนธันวาคม สู่ระดับ 9.425 แสนล้านหยวน หรือว่า 1.5584 หมื่นล้านดอลลาร์จากช่วงเดือนเดียวกันของปีก่อน เพิ่มขึ้นที่ระดับ 9.7% ในเดือนพฤศจิกายนในปีที่แล้ว ผลกำไรภาคอุตสาหกรรมมีมูลค่ารวม 6.28 ล้านดอลลาร์หยวน เพิ่มขึ้น 12.2% จากปี 2012 ขณะที่กำไรเพิ่มขึ้นประมาณ 13.2% ในช่วง 11 เดือนแรกของปีที่ผ่านมา ขณะที่ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ช่วงเช้านี้ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบ โดยตลาดยังคงรอดูความชัดเจนจากปัจจัยในประเทศและต่างประเทศ ดอลลาร์ฟื้นตัวขึ้นมาเมื่อเทียบกับสกุลเงินเยนในการซื้อขายตลาดปริวรรตเงินตราของเอเชีย ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนบาทต่อดอลลาร์ถ่วงน้ำหนักระหว่างธนาคารของธนาคารแห่งประเทศไทยวันนี้อยู่ณระดับ 32.914 บาท ตลาดยังคงรอดูความชัดเจนทั้งการประชุม FOMC ที่จะมีการเริ่มขึ้นในวันนี้ และตัวเลขการส่งออกและเงินเฟ้อของประเทศไทย มีการประกาศออกมาในช่วงปลายสัปดาห์ ประกอบกับเรื่องของการเมืองยังคงต้องติดตามหลังจากที่มีเหตุการณ์รุนแรงเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ทั้งนี้ดีลเลอร์ผู้ค้าเงินมีการคาดการณ์ว่าเงินบาทจะมีการแกว่งตัวในกรอบไม่กว้าง โดยประเมินแนวรับที่ระดับ 32.95 และแนวต้านที่ระดับ 32.85 บาท สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,250 1,240 และ 1,230 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,275 1,284 และ 1,295 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำไม่สามารถยืนเหนือแนวต้านสำคัญระดับ 1,275 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จึงถูกแรงขายทำกำไรออกมา มีผลให้ราคาปรับตัวลงมาทดสอบโซนแนวรับระดับ 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้ง เบื้องต้นยังมีโอกาสที่ราคาทองคำจะถูกขายทำกำไร โดยหากราคาหลุดระดับ 1,250 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ จะมีแนวรับสำคัญที่ระดับ 1,240 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ แนะนำการหลุดโซนระดับ 1,260 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ลงมา ทำให้นักลงทุนอาจจะต้องชะลอการสะสมทองคำเพิ่ม เพื่อรอดูโซนระดับ 1,240 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หากยืนเหนือระดับ 1,240 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ค่อยกลับเข้ามาเปิดสถานะซื้อใหม่อีกครั้ง วันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ